กองทุนวายุภักษ์อย่างนี้เป็นต้น
อาค่ะ
ซึ่งอันนี้นะฮะก็เป็นแนวคิดเนี่ยที่บอกว่าน่าจะมีระดมเงินจากประชาชนนะฮะมาแต่ปัญหาคือพอระดมแล้วเนี่ยไปรับประกันผลตอบแทนขั้นต่ำแล้วก็รับประกันเงินต้นคือการประกันผลตอบแทนขั้นต่ำแล้วก็การรับประกันเงินต้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ใช้เงินประชาชน
อืม
ปัญหาเวลานี้คือที่ผมดูเนี่ยคือว่าไอ้ตัวกองทุนวายุภักษ์หนึ่งเนี่ย
กองทุนค่ะ
มันมีเงินประชาชนอยู่ก่อน
ค่ะ
ก็คือมีกำไรสะสมเนี่ยของกระทรวงการคลังอยู่ประมาณสักแสนห้าหมื่นล้าน
ค่ะ อืม
เอาไอ้ตัวเนี้ยนะฮะไปเป็นตัวเป็นตัวชดเชย
เป็นตั้งต้น อ้อ
เป็นตัวชดเชยคือถ้าหากว่าประชาชนมาแล้วเนี่ย
อืม
ผลตอบแทนต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
เอาจากนี้อันนี้เข้าไปไอ้นี่มันก็ผมว่าอันนี้มันไม่ถูก
เอาอันเนี้ยเป็น ไปรอง อือฮึ
อันนี้ไม่ถูกเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือว่าพอเวลาปิดโครงการเนี่ยนะฮะถ้าคนมาลงทุนเนี่ยขาดทุนเนี่ยก็บอกให้คืนเงินให้กับผู้ลงทุนเนี่ยให้เต็มก่อน
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยค่อยคืนให้กับภาครัฐมันก็หมายความว่าไอ้เงินของรัฐเนี่ยที่มีอยู่ในนี้สามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยื
อ ม
มันก็กลายเป็นเครื่องมือในการที่จะไปดูแลไอ้คนลงทุนเนี่ย
อ
มันกืลายเป็นเอาเงินของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยไปดูแลที่คนที่เข้ามาลงทุนเนี่ยซึ่งมีเป็นเพียงหยิบมือเดียวเนี่ย
ม อืม ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งมันก็มันก็เป็นนักลงทุนต่างชาติด้วยอย่างนี้เนี่ยนะฮะอาจจะเป็นนะอาจจะเป็นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ผมว่าอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่มันมันไม่จำเป็น
อืม ค่ะ อืม
กองทุนวายุภักษ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ยนะเวลานี้มันก็กำลังจะขยับออกไปอีก
ค่ะ
เห็นมีการทำไอเดียออกมาว่าจะทำกองทุนโลกร้อน
อืม
ซึ่งการรับมือกฎหมายโลกร้อนเนี่ยนะแล้วก็ขบวนการกีดกันทางการค้าเนี่ยเนื่องจากโลกร้อนเนี่ยมันกำลังจะเกิดแล้วก็มันบังคับเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีการปรับตัว
ค่ะ
ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเลยเขาก็เลยบอกว่าหาทางต้องหาทางช่วยเอกชนในการที่ที่จะปรับตัวการช่วยเอกชนในการที่จะปรับตัวนั้นเนี่ยนะครับการที่จะเอาเงินอุดหนุนเนี่ยมันควรจะมาจากงบประมาณ
อ
อันนี้อยู่ดีๆเนี่ยนะฮะอยู่ไปไปไปออกแล้วก็ระดมเงินมาจากประชาชนเนี่ยมาตั้งเป็นกองทุนเนี่ยนะฮะและกองทุนอันนี้ก็หมายความว่ารัฐต้องรับผิดชอบ
ืม ค่ะ
แล้วผมดูอาการมันก็จะกลายเป็นว่ากองทุนอันนี้เอาเงินเนี่ยเอาไปให้กู้กับโครงการโน้นโครงการนี้อะไรเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะที่รัฐเนี่ยพยายามจะเข้าไปเนี่ยแล้วไปทำอาชีพเสริม
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยการทำตัวเป็นแบงก์พาณิชย์เนี่ย
อืม
ผมว่ามักจะพลาด
อืม
นะไอ้ตรงนี้ผมก็ฝากไว้อีกเนี่ยว่าตรงนี้เนี่ยมันมันมันจะทำท่าจะทำท่าจะต้องระมัดระวังนะฮะแล้วก็แนวแนวการดำเนินการที่จะเดินหน้าไปอย่างนั้นเนี่ยผมว่าอันตราย
ค่ะค่ะ